อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะเอาสัตว์พวกนี้มาวิ่งแข่งกันนะตัวแรกชื่อว่าอะไรครับ
มันลาย
ม้าลายใช่ไหมครับ อ่าม้าลาย อ่าอ่านี่นี่แล้วแล้วตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ควาย
หาชื่อว่าอะไรนะครับน้องชิต้าควายอ่าเตรียมตัวนะครับ อ่า มาเปิดเครื่องให้หน่อยเร็วเออเอาเอามาเอามาเปิดเครื่องให้หน่อย
อันนี้วัว
นี่วัวเหรออ่า
วัว
เอาเฮ้ยสตาร์ทเครื่องแล้วเตรียมเตรียมตัวเตรียมตัวอ่ามามามาอ่าเดี๋ยวพี่จับวัวอ่ะใครมาจับ ใครไปจับม้าลายตัวหนึ่งอ่าเตรียมตัวนะปล่อยพร้อมกันนะ พร้อมยังหนึ่งสองสามไป let's go โอ้โหใครเร็วกว่ากันครับโอ้โหโอ้โหควายเร็วมากเลยโอ้โหดูควายดิ โอ้โหดูควายสิครับโอ้โหมาแล้วครับควายมาแล้วเอาชิต้าหลบหลบทางหน่อยเร็วหลบทางเอาเอาแล้ววัวทำไมช้าอย่างนั้นนะ อ่า เอาชิต้าหลบหน่อยเร็วชิต้าหลบหน่อยเร็ว โอ้มาแล้วครับโอ้ยวัวแซงมาแล้วเอาเอาใหม่เอาใหม่สิมามาฝั่งนี้มานี้เอาใหม่ หนึ่งสองมามามาไปหนึ่งสองสาม let's go อ่ะปล่อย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  อ่ะ อ่ะ อ่ะเอ้ยเรามีสีใหม่ใช่ไหมมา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  เอามาแข่งกันมา อ๋ออันนี้พังไอตัวนี้พังใช่ไหม เปิดได้ไหมอันนี้ นี่ม้า อ่าม้า ม้าตัวนี้ใช้ได้เปล่า ครับ
ตัวนั้นแรงเกิน
อืม
รถมาแล้วจ้า แต่ไม่ใช่มาถึงตรงนี้ก่อนไปดูสุนัขนะ
อ่าไหน ติดไหมติดไหมเอ้ยมีม้าม้าติดแล้ว
มาถึงรถแม่โคก่อนไปดูสุนัข
โอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ว่ามันไม่